โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเทปูนกันใหม่นะผมซึ่งเดี๋ยวชี้แจงนิดนึงครับผมว่า ผมเทไปแล้วนิดนึงครับผมเทไปได้เลยด้านหน้าแล้วก็ไปเทด้านในโกดังอีกนิดนึงแล้วผมแต่ว่าโปรแกรมอัดแม่งเด้งไว้ทุกคนโอ้โหผมหัวร้อนเลยนะครับ โปรแกรมอัดแม่งเด้งอ่ะไม่รู้มัน <laughs> เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้เด้ง2ครั้งนะผมครั้งแรกผมอัดไปได้ประมาณ1นาทีครับ1นาทีเลยนะประมาณนาทีกว่าๆเลยนะโอ้โหแล้วมันเด้งครับผม โอ้โหแล้วทีนี้แบบ แล้วผมทีนี้ผมก็อัดใหม่ไปอีกรอบหนึ่งครับอัดใหม่ไปอีกรอบหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับผมเทด้านนอกเสร็จแล้วก็โอ้โหแล้วไปเทด้านในอีกครับผม <laughs> แม่งเด้งอีกครับ โอ้โหเด้งอีกเอาลงไป เด้งแล้วเด้งอีกโอ้โหใครจะไม่หัวร้อนครับทุกคนครับเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวซื้อไอ้นี้ใหม่ก่อนนะนู่นแหละเทไปจนเกือบหมดไอ้เนี่ย โหแล้วไอ้นี่มาติดอีก แม่วืนโอ้โหหัวร้อนเลยครับผมว่าจะเลิกอัดแล้วนะนี่ โอ้โหอะไรวะเด้งโอ้โหอัดไปได้คือแบบประมาณ10วิ20วิแล้วหลุดนี่ก็พอให้อภัยครับผมแต่ว่าอันนี้มัน1นาทีกว่านะครับ อัดเป็นนาทีครับผมแล้วทีนี้พูดไปตั้งเยอะทำงานไปตั้งเยอะโอ้โหหลุด โอ้โหอะไรของพี่แกครับ โอ้โหหัวร้อนเลยผม โอเคเดี๋ยวเอาเคนกลับมาก่อนนะผม แล้วผมก็เลย reset แล้วทำงานใหม่ไปเลยนะครับ โอ้อะไรของพี่แกครับเนี่ยมาทีนี้ถอยปูนไปเทด้านในครับผมนะครับก็บ่นๆไปงั้นแหละนะผม ถอยปูนมาเทด้านในครับผมนะครับนี่ครับเทไปหมดแล้วนะเนี่ยนะครับโอเค โอเคเป็นทำงานโกดังใหญ่ครับผมนะตัวกระจกผมก็เอามาแล้วผมที่ยิงผมตอนผมอัดผมเอาตัวกระจกออกมาให้ดูด้วยนะครับแต่ว่า ไม่ได้ มันหลุดเนาะมันหลุดนะมันก็เลยไม่บันทึกให้ครับผม ไม่ก็ไม่รู้มันเป็นเนื่องจากอะไรก็ไม่รู้นะเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับ <coughs> เดี๋ยวตัวกระจกกับ รถปูนครับผมเทช่วยกันนะถ้าเทคันเดียวมันใช้เวลานานนะผมนะครับ ต้องเทช่วยกันนะผมไป นะผมปึ๊บโอเคผมเทช่วยกันนะผม โอเคนะครับผมโอเค โอเคเราเดินหน้าไปอีกสักนิดนึงครับผม เดินหน้าไปอีกสักนิดนึงนะครับผมถามว่าใช้แมคโครได้ไหมก็ใช้ได้ผมแต่ว่าใช้เครนดีกว่านะเพราะว่าแมคโครติดซ่อมอยู่ผม น่าจะงานนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ออกหรือเปล่านะก็ผมก็คิดว่าน่าจะงานหน้านู่นแหละครับผม แม่หย่อนลงไปเลยหย่อนลงไปเลยหย่อนลงมาเลยแม่หย่อนลงมาหย่อนลงมา ชื่อโอเคหย่อนลงมาแม่โอเคมันปูนตาอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย ปูนตาอะไรหรือเปล่าปูนตานกเอี้ยงหรือเปล่านะ โอ้ยจื้อโอเคผมต้องเทช่วยกันนะผมต้องเทช่วยกันนะโอ้โหแล้วดูดิ ดูเคนดิทุกคน โอ้โหใครบอกว่าเคนมันนิ่มเนี่ยเอ้ยโอ้โหช่างมันเถอะตั้งไว้ตรงนี้ ยิ่งหัวร้อนกับไอ้เมื่อกี้อยู่ แม่งไง โอเคตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็หมุนไอ้ตัวนี้มาเอาเนาะ โอ้ยิ่งหัวร้อนกับยิ่งเมื่อกี้มันเจออันนี้ก็หัวร้อนคูณ2ไปเลย นะครับ โอเคนะผมเราก็เปลี่ยนเป็นเคนนะครับเปลี่ยนเป็นเคนแล้วก็ดึงไปด้านหน้านู้นแล้วก็เปิดสวิตช์ครับผมให้มันไหลนะ เปิดเดน้องนั่นแหละ แม่นี่มันจะไหลไวนะผมมันจะไหลไวไวมากนะไอตัวกระจกนี่ นะครับดูดิไหลไวกว่าเคนอีกนะผมปื๊ดจวดจวดไปเลยนะเห็นไหม เนี่ยไหลไวมากครับผมปื๊ดเนี่ยจวดจวดไปแล้วนะ แม่โอเคเนี่ยแม่โอ้โหจวดจวดไปเลยจวดจวดไปเลยนะผม โอเคนะโอ้มันไวกว่ารถปูนอีกนะเนี่ยเฮ้รถขยับรถปูนมาอีกครับผม โอเคผมอีกโอเคมาพอละ โอ้โหหัวร้อนเลยละ <laughs> หัวร้อนนี่ หัวร้อนยังไม่หายเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่เป็นไรผมเป็นคนควบคุมอารมณ์ได้ผมนะครับ โอเค ผมว่าจะเลิกอัดแล้วนะเมื่อกี้นะ โอ้โห แต่ว่ามันต้องอัดครับผมมันต้องอัดนะ <laughs> โอ้โหแบบว่าจะเลิกอัดแล้วก็ไปพักผ่อนอะไรประมาณนี้นะผม ขี้เกียจอ่ะ <laughs> โอ้โหเจอแบบนี้มันไม่ไหวนะเนี่ยโอ้โหโอเคเอาลองแบบนี้ก็ลองแบบนี้ครับผมมานะครับโอ้โหโอเคผมยาวไปครับผมยาวไปเรื่อยๆครับผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับผม แม่โอเคผมปื้อโอเคนะครับปึ้งปึ้ง โอเคครับเทไป จ้วงไปครับผมปื้อปล่อยจ้วงไปเลยนะครับแล้วก็เอาหมุนฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นหน่อยแล้วกัน แม่โอเคผมปั๊บโอเค หมุนมาฝั่งนี้มันเทมาฝั่งนี้ครับผม นะครับโอเคเทมา ตัวกระจกล่ะ นะผมต้องเทช่วยกันนะผมต้องเทช่วยกันนะไม่งั้นก็มันจะไม่เสร็จง่ายผม ตัวกระจกเนี่ยมันเทไวอยู่แล้วผมนี่ดูดิ โอ้ดูโคตรไวครับโคตรไวนะไวกว่ารถอีกนะครับ เนี่ยไวกว่ารถอีกครับปูดเนี่ยดูดิ จ้วงมาอะไรจ้วงมาอะไรเดี๋ยว โอเคเราถอยก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวเดินหน้ารถอีกสักนิดนึงก่อนนะผม เดี๋ยวถอยหลังมาเทฝั่งนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยถอยหลังมาเทฝั่งนี้ดีกว่านะครับ โอเคผมโอเคผมโอเคนะฮะโอเค เรียบร้อยผมเรียบร้อยนะผมวืนมาโอเคนะผม เรียบร้อยครับพี่น้องครับเรียบร้อยโอเค แวบเดินหน้าผมแวบบืนนะมาโอเคเดินหน้านะผม อันนี้ไม่อะไรอันนี้เคนมันถึงอยู่แล้วผมอันนี้รถปูนถึงอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวเอาเคนกับตัวกระจกมาลองปูนก่อนแล้วกันเนาะ เอามาใส่ปูนก่อนแล้วกันนะผมปื๊บปื๊บโอเค มันบังคับยากจริงๆนะ โอ้โหมันคือมันแกว่งไปแกว่งมามันไม่อยู่เฉยๆนะผมมันไม่อยู่เฉยๆนะ นี่ผม ป้าโอเคนะผมป้าโอเค เอาแล้วทีนี้ทำไมมันมันต้องอยู่อย่างงี้น้อง ป้าโอเคเอาปูนหมดอีกเหรอโอ้เจอแต่ปัญหา อะไรของพี่แกเนี้ย เจอแต่ปัญหาโอเคผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับโอเค เอา เสียเวลาอีก เฮ้ยโอเคโอเคไปยกไปผมมือนี่เอามาเทราดฝั่งนี้รอผมนะครับ จ้วงไปผมจ้วงไปนะปื้อแล้วก็เปลี่ยนเป็นรถปูนนะผมมาเดินหน้ามาอีกครับผม แม่บื้อเดินหน้ามาเดินหน้ามาโอเคผมเอาแล้วปิดทำไมวะใครปิดวะ ปิดทำไมเนี่ย พี่ปิดทำไม ตัวกระโจก ตัวกระโจกเดี๋ยวตัวกระโจก นะผมตัวกระโจกนะผม ตัวกระโจกตัวนี้ปูนมาไม่ถึงครับผมปั๊บหนีครับผม โอ้โหเสร็จสักทีเถอะพี่นะผม <laughs> เสร็จสักทีเถอะนั่นแหละโอ้โหมันไม่เสร็จมันหมดนี่หว่า นะปื้อขยับรถมาอีกครับผมปื้อบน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 โอเคครับผมเยียก นะครับเทไปเรื่อยๆผมเทไปเรื่อยๆนะปื๊บนี่เทไปเรื่อยๆนะจะเสร็จแล้วผมงานจะเสร็จแล้วนะ งานก็จะเสร็จแล้วผมตอนนี้งานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วเทไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับ แวบบืนบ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 นโอเคผมถอย แม่บืนโอเคจบสักทีเถอะพี่เฮ้ยนานเหลือเกินเนาะ โอ้โหเทปูนนี่ก็ นาน โปรแกรมอัดเดี๋ยวก็เด้งตอนนี้ก็ซวยหัวร้อนไปกันใหญ่อีกละ <laughs> นะโอเคครับเรียบร้อยผมก็สำหรับงานเทปูนนะผมอีกแม่ก็ขยับรถออกจากบริเวณนี้เนาะนะผมเสร็จแล้วก็ วางแผ่นนะผมวางแผ่นในตัวนี้นะครับ แล้วแผ่นอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อแผ่นอยู่โอ้โหแผ่นอยู่ด้านหน้าเลยคือเราต้องยกเลยใช่ไหม คือมันแบบบังคับต้องยกเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห นะผม แผ่นคือน่าจะ วางแผ่นตัวนี้แล้วก็ อะไรล่ะ น่าจะวางแผ่นตัวนี้เสร็จแล้วก็ วางหลังคาก็น่าจะจบเลยนะครับโอเคนะผม โอเคมาเราอาจได้กี่นาทีแล้วนะ8 นาทีแล้วโอเคเราวางให้ดูสักนิดนึงครับผมนะสัก10 นาทีนะครับผม ชื่อโอเคแม่โอเควางลงยืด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 โอเค แม่ปึ้งปึ้งโอ้กดไม่ทันอีกอะไรวะเนี่ยปึ้งโอเค มาผมปื้อเดี๋ยวไปฝั่งนู้นเลยแล้วกันเนาะไปด้านหลังเลยแล้วกันนะผม ไม่ ดแมวนู่นนะผมไปด้านหลังโอ้โหกระเด็นโคตรแรง ไปด้านหลังเลยครับผมปึ๊บโอเคหย่อนลงผมหย่อนลงครับดึงเข้ามากดเปี้ยงโอเค ดิสวิงกับบ้ามืดเอ้ยมันดีว่ะมันดีว่ะทุกคนมืดเนี่ยผมมันแบบว่ามันเร็วดีอ่ะมันสวิงเร็วดีอ่ะ จื้อเราก็หย่อนลงไปมาหย่อนลงไปหย่อนลงไปมาหย่อนลงไป เนี่ยปึ้ง นะครับแล้วก็ วิ่งไปผมปื๊ดโอเคไปเลย ไปด้านหลังแล้วแมวโอ้โห ไวดี ไวดีนะชอบว่ะสนุกดีครับผม จื้อโอเคนะก็ดึงกลับมาผมสีเขียวก็กดปึ้งไปเลยนะครับผมมากลับมาผมชอบตอนสวิงอ่ะชอบตอนสวิงอ่ะ แต่ผมเนี่ยสวิงโคตรไวอ่ะ ชื่อโอเคมาเนี่ยครับหย่อนลงไป โอ้โหผมว่าเสร็จในคลิปนี้แหละ <laughs> นะผมไม่ น่าจะใช่ครับผม ชอบมุมมองนี้นะทุกคนนะผมชอบมุมมองนี้ครับ โอ้โหจวดผมจวดเอ้าหลุดโอ้โหหลุดมือ ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้ โอเค โอเคผมเดี๋ยวผมจะขับดีๆแล้วผมขับดีๆแล้ว เนี่ยผมหย่อนลงมาป่ะแล้วก็ดึงกลับมาสีเขียวกดปึ้งไปเลยถอย หมุนกลับมาผม หมุนกลับมา จวดเอาหมุนกลับมาจวดแมวนะครับ โอ้โหสวิงโคตรไวนะครับ โคตรดีนะดีนะแบบนี้แล้วก็ไอตัวเคนตัวกลางเนี่ยมันไม่สะบัดเหมือนไอตัวเล็กนะเหมือนตัวใหญ่นะ ครับผมมันจะไม่แกว่งมากครับผมมันจะไม่แกว่งมากนะมันจะ นิ่งกว่านะมันจะนิ่งกว่านะ โอเคผมปึ๊บโอเค โอ้โหยกขึ้นมาจนจะถึงหน้าเลยนะ โอเคเลื่อนออกไปผมตอนนี้ผมเลื่อนออกไปนะครับปึ๊บบึ้งยืบ โอ้โหเลื่อนออกไปแล้วผมตอนนี้ก็เลื่อนออกไปแล้วโอเคสีเขียวกดปังผมมาฝั่งนี้กันบ้างนะ โอเคหมุนครับผม ตอนแรกมันก็จะหมุนช้าๆนิดนึงครับผมแล้วทีนี้มันก็จะหมุนไวนะครับ วีดึงออกมาแล้ว โอเคหย่อนลงไป โอเค นะผม หย่อนลงไปท่านท่านแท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 นจืบจืบโอเคผม วางลงปั๊บโอเคไปกันเลย เราได้กี่นาทีแล้วนะมันเหลือเกินเนาะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ มันดีเหลือเกินนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม